สวัสดีค่ะ อาจารย์นัทค่ะ ณัฐฉัตรจันทวงศ์วิไลค่ะ เป็นผู้บริหารของสถาบันสอนสักคิ้วค่ะ Beauty Club 56 ค่ะ แล้วก็เป็น brand ambassador ของ Mustang ด้วยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นสถาบันค่ะสอนรับสอนสักคิ้วค่ะ แล้วก็ของเราใบประกาศของเราก็จะเป็นของแบรนด์เลยค่ะ ก็เป็นใบประกาศสากลนะคะ รับสอนและให้บริการสักคิ้วสักปากค่ะ เลเซอร์ลบคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดเป็น ศูนย์สอบคุณวุฒิค่ะ วิชาชีพค่ะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ช่างสักคิ้วต้องมีคุณภาพ ต้องได้รับการรับรองค่ะ เพราะต้องเป็นช่างที่ได้มาตรฐาน ต้องมีเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ ก็สามารถที่จะมาสอบที่นี่ได้ หรือมาซื้อคอร์สเรียนแล้วก็ ขอสอบที่นี่ได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็รับราชการทหารค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนรู้เรื่องความสวยความงามค่ะ แต่ก็ชอบมาตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แล้วก็ สนใจอยู่แล้ว แต่ด้วยหน้าที่ค่ะ เราก็ต้องทำงาน รับใช้ประชาชนค่ะ ก็ทำงานในพื้นที่ 3 จังหวัดค่ะ ก็ต้องมีการ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ พวกระเบิดอะไรพวกนี้ค่ะ ทำหมดค่ะ หน้าที่ก็ไม่ต่างจากผู้ชายนะคะ ก็เลยจะดูเหมือนแข็งกร้าวนิดนึง ไม่น่าจะมาอยู่ตรงความงามตรงนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนมาตรงนี้ก็เพราะว่าคุณแม่เริ่มอายุมากแล้วค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็เสียชีวิตค่ะ คุณพ่อเป็นทหารเหมือนกัน แล้วก็เสียชีวิตใน การปฏิบัติหน้าที่ค่ะ เหลือคุณแม่คนเดียว เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเป็นอะไรไปอีกคนนึงอ่ะ คุณแม่ต้องเคว้ง เราก็เลย ขอไปช่วยราชการที่หน่วยปกติค่ะ แต่เผอิญว่าตอนนั้นน่ะ เจ้าหน้าที่ผู้หญิงอะค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอที่จะทำงาน เราก็เลยไม่สามารถที่จะย้ายได้ เราก็เลยมาชั่งใจว่าเราจะทำยังไง เราถึงจะมีเวลาดูแลแม่ได้เต็มที่ ก็จากผู้หญิงที่แลดูเหมือนแข็งแกร่งนะคะ แล้วมากลายเป็นแบบเหมือนผู้หญิงที่อ่อนโยน ทำงานต้องใช้สมาธินะคะ ต้องใช้ความละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยบทบาทหน้าที่ที่เราต้องทำ คือเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำสุด แต่เราต้องมีความพยายามในส่วนตรงนั้น เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากในการที่จะปรับตัวจากการที่เราถือปืนนะคะ แข็งแข็งมือแข็งแข็งมือกระด้างเนี่ยค่ะมาจับด้ามเพนสักคิ้วลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยาก แต่ว่า พอเรามีความตั้งใจตรงนี้ค่ะพยายามฝึกฝนเนี่ยค่ะ ก็เลยสามารถที่จะ ทำตรงนี้ได้แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาประสบการณ์ค่อนข้างเยอะค่ะกว่าที่จะมายืนตรงจุดนี้ได้ค่ะ การจับปืนนะคะระหว่างจับปืนกับจับด้ามสักอะค่ะก็ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกันคือเราจำเป็นต้อง เล็งจุดเป้าหมายค่ะเพื่อที่จะ ไม่พลาดนะคะเหมือนอย่างสักคิ้วก็เหมือนกันค่ะถ้าเราสักพลาดเนี่ยเท่ากับว่าเรา ลูกค้าก็จะเสียความรู้สึกไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำคนจริงอะค่ะเราจำเป็นที่ต้องฝึกเยอะๆเพื่อที่ให้เกิดความแม่นยำก็เหมือนกับการยิงปืนที่ต้องการให้เข้าเป้าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆหรือ ใครที่กำลังสนใจในเรื่องของการสักคิ้วแต่ตัวเองยังไม่มั่นใจอาจารย์เคยมีคนที่นักเรียนมาถามว่าหนูเป็นคนเลี้ยงวัวแล้วหนูจะสักคิ้วได้เหรอคะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ให้กำลังใจไปก็ยกตัวอย่างตัวเองไปว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพไหนหรือว่าคุณจะเคยเป็นอะไรมาก่อนแต่ถ้าคุณสนใจและรักและก็มีความพยายามค่ะยังไงคุณก็ต้องทำได้